สวัสดีเพื่อนๆชาวปันผลทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้นะครับจะพาไปดูปันผลของเดือนกันยายนนะครับ เนื่องจากมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากดูเงินปันผลของเดือนกันยาครับผม ก่อนอื่นนะครับที่ผมขอแนะนำแอปนะครับที่ผมใช้ลงทุนนะครับก็คือแอปดาม สีเขียวนี้นะครับ แล้วก็แอปที่ผมใช้ติดตาม เงินปันผลรายเดือนนะครับ ก็จะเป็นแอป Dividend Tracker นะครับแอปสีเขียวต้นมะพร้าว ดูได้แค่ หุ้นอเมริกานะครับ หุ้นไทยนี้ยังดูไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เมนูบนสุดนะครับ passive income goal นะครับ ก็คือเป้าหมายที่เรา ได้ตั้งเอาไว้นะครับ เป้าหมายแรกของผมก็คือ สามสิบ เหรียญต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายแล้วนะครับ ก็คือ สอง ถึง สาม เหรียญต่อเดือนนะครับ ส่วนที่สองนะครับผมก็จะเป็น dividend yield คำว่า yield ก็คือผลตอบแทนนะครับ dividend แปลว่าปันผลนะครับ ก็หมายถึงว่า ผลตอบแทนของเงินปันผล ตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหกห้า ต่อปี นะครับ สมมติว่าเราลงเงินไป หนึ่งแสน แล้วก็เอา ไปคูณ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราก็จะรู้ว่า รายได้ปันผลของเราคือเท่าไหร่ ส่วนที่สามนะครับจะเป็น monthly income ก็คือรายได้ต่อเดือน เดือนนี้นะครับก็จะเป็นเดือน September หรือว่า กันยา สีเหลืองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนะ เข้ามานะครับเขาก็จะเห็น รายชื่อของหุ้นนะครับที่ได้ประกาศจ่ายปันผลแล้ว ตอนนี้ก็จะมีหุ้นเมน หุ้น O EPR STAG แล้วก็เมนอีกที Pepsi ทั้งหมดจะมี เก้า เก้า ครั้ง เก้า ยอดนะครับ ที่ว่า เก้า เพราะว่าหุ้นเมนนะครับ เดือนนี้เขาจ่าย สอง รอบ ที่จ่าย สอง รอบนะครับ ก็จะเอ่อเป็นเหมือน โบนัสนะครับผม แล้วก็ตัวที่ยังไม่ประกาศนะครับ แต่ก็จ่ายของเดือนนี้ด้วยก็จะเป็น E JEPI แล้วก็ JEPQ SCHD นะครับ ทั้งหมด เก้า ตัว รวมปันผลเดือนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองสาม ที่ประมาณนะครับ เพราะว่ายังไม่ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามี สาม ตัวที่ยังไม่ประกาศ นะครับ ไม่ประกาศยอดนะครับ ที่เราจะได้รับนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูที่ปฏิทินนะครับ จุดสีเหลือง สีเขียวเนี่ยครับ สีเหลืองก็จะเป็นวันประกาศของหุ้นนะครับ ประกาศจ่ายปันผล แล้วก็วันจุดสีเขียวก็คือวันที่หุ้น จ่ายปันผลนะครับ เดี๋ยวเราไปดู วันจ่ายปันผลนะครับพอวันที่ห้านะครับ วันที่ ห้า จะมี สอง ตัว JEPI แล้วก็ JEPQ อันนี้ยังไม่ประกาศรายได้นะครับว่าเขาจะให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ของวันที่ สิบสาม นะครับ ก็จะมี สอง ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ของ Main แล้วก็ของหุ้น O ตัวนี้ประกาศแล้วนะครับ ของ Main จะให้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็หุ้น O นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ ถัดมานะครับจะเป็นวันที่ สิบหก EPR กับ STAG นะครับ EPR ให้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วก็ STAG จะได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ STAG จะซื้อน้อยหน่อยนะครับ ก็เลยได้น้อย วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับของ Main อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็วันสุดท้ายของเดือนนะครับ จะมีของ STAG นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก ของ Pepsi SCHD นะครับ ยังไม่ประกาศนะ ก็จะได้สามตัวนะครับผมอ๋อสองตัวนะครับ ส่วนไอ้ STAG เนี่ยเป็นวันประกาศเฉยๆนะครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่าเดือนกันยาเนี่ยผมได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับ หมายถึงว่าเงินเข้าทุกสัปดาห์เลยเงินปันผล เพราะว่าเรามีหลายตัวเนาะ บางตัวก็จ่ายวันนี้อีกบางตัวก็จ่ายวันนี้ สรุปแล้วก็คือทุกสัปดาห์นั่นเอง ก็เป้าหมายนะครับ ก็อยากได้เดือนละ สองหมื่น อัพนะครับ ก็น่าจะอีกหลายปีนะครับ อาจจะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ว่าก็สะสมไปเรื่อยๆ อนาคตเงินเดือนผมเยอะขึ้นก็จะได้มีเงินมามาเติมพอร์ตเข้าเดือนละหลายพัน อาจจะเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็จะเงินที่ได้จากปันผลแต่ละเดือนผมก็จะเอามาซื้อหุ้นต่อนะครับ ซื้อหุ้นอาจจะเป็นตัวเดิม หรือว่าตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับผมเขาเรียกว่าการ reinvest เดี๋ยวมาดูหน้าแดชบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ project projected yearly income นะครับ ก็คือรายได้แต่ละปีนะครับ เราจะเห็นว่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เหลือก็จะได้ สิบสองเอ่อรวม สิบสอง เหรียญนะครับ เพราะว่าเราเริ่มมาประมาณ สองถึงสาม เดือนเองนะครับ ส่วน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด สองพันยี่สิบหก ก็ สามสิบ นะครับ เอ่อเราจะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าเราลงทุนแค่นี้นะครับผม เราไม่ได้ออมเพิ่ม เราไม่ได้ reinvest ปันผลของเราก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ เนื่องจากปันผลแต่ละหุ้นนะครับ เขาก็จะเพิ่มอย่างหุ้น O นะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ปีปีนี้นะครับ เขาก็เพิ่มปันผลสองรอบแล้วนะครับ เพิ่มเพิ่มปันผลหมายถึงว่าในแต่ละหุ้นนะครับหนึ่งหุ้นหนึ่งเรียกว่าหนึ่งหุ้นให้ปันผล สมมติว่าให้ปันผลหนึ่งบาท แต่ว่าผ่านมาสามเดือนเขาก็เพิ่มปันผลให้หุ้นละ หนึ่งจุดห้า บาท แบบนี้ครับผม อีกสามเดือนอาจจะเพิ่มเป็นหุ้นละสองบาท อันนี้คือการเรียกว่า Dividend growth นะครับ ก็คือการเพิ่มปันผลต่อหุ้นครับผม แต่ถ้าแต่ว่าเราก็ต้อง เอ่อซื้อเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนนะครับ เพื่อที่จะสร้างเงินต้นของเรานะครับ ให้โตๆเยอะๆนะครับ เราจะได้ปันผลที่เยอะขึ้นในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อที่จะได้ถึงเป้าเป้าหมายเราเร็วๆนะครับผม อันนี้คือพอร์ตของผมนะครับ ตอนนี้ ก็มีเก้าตัวนะครับ หุ้นปันผล อันนี้เฉพาะหุ้นปันผลนะ หุ้นเติบโตก็จะอยู่ในพอร์ต ในพอร์ตของดามนะครับ ผมไม่ได้เอามาใส่นี่นะครับ มูลค่าพอร์ตตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญนะครับ ตอนนี้พอร์ตรวมบวกอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร ยี่สิบสาม ดอลลาร์ อันนี้ที่กำไรนี่คือหมายถึงว่า อ่า หุ้นที่มันมันโตขึ้นนะครับ เพิ่มมูลค่าขึ้นนะครับ มันก็จะ เฉลี่ยแล้วรวมอยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลลาร์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่รวมกับเงินปันผลนะครับ เงินปันผลแยกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้กำไรสองต่อนะครับ จากการเติบโตของหุ้น แล้วก็ การจ่ายปันผลในแต่ละเดือน ของหุ้นด้วยครับผม